ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชิงสุยรู้สึกได้ถึงความสุขและรับรู้พลังที่เอ่อล้นออกมาเมื่อผสานเข้ากับชุดเกราะประการศึกวงแหวนทองคำ เขาค่อยๆยกกระบี่ดารายุคคาดขึ้นมา และโคจรพลังทั้งหมดที่อยู่ในรูปแบบเสริมพลัง พลังสูงเพิ่มขึ้นอีก 30% จากการใช้ฝ่ามือเทวอัศนีชุดเกราะปราการศึกวงแหวนทองคำผสานเข้ากับปราณกระทิงคลั่งเพียงแค่อย่างเดียวแต่ก็สามารถเพิ่มพลังความแข็งแกร่งได้มากถึง 70% ความแข็งแกร่งถูกเพิ่มจากกระบี่ดารายุคคาดดีกว่า 50%และพลังความแข็งแกร่งทุกเพิ่มขึ้นอีกจาก9พสุธาเอราวัณกว่า 50% จำนวนรอบการไหลเวียนพลังปราณของชิงสุยได้ทะลวงขึ้นไปเป็นอย่างมากจนทำให้ เคล็ดหัตถ์ชำระสวรรค์และเคล็ดพระบาทชำระสวรรค์ทะลวงจุดต่างๆได้เช่นกันจนในตอนนี้ร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นจนใกล้ระดับพลัง4ล้านจินในปัจจุบัน ถ้าหากชิงสุยโจมตีด้วยพละกำลังทั้งหมดเขาจะสามารถก่อให้เกิดพลังอันน่ากลัวได้มากถึง10ล้านจินด้วยความแข็งแกร่งเช่นนี้ชิงสุยจึงสามารถเทียบได้กับเป็นบุคคลที่อยู่ในระดับสูงสุดของปราณเทวกษัตริย์ แม้ว่ามันจะดูเหมือนเกินจริงแต่มันก็ทำให้ชิงสุยค่อนข้างพอใจ อย่างไรก็ตามเขาเองก็ยังคงต้องใช้เวลาอีกมากเพื่อพัฒนามัน สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเหล่าผู้ฝึกตนนั้นก็คือการที่พวกเขามีร่างกายที่แข็งแกร่ง โดยทั่วไปการจะเพิ่มความแข็งแกร่งจากร่างกายได้นั้นส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นจากการบริโภคสิ่งต่างๆที่บำรุงร่างกาย ส่วนสำหรับชุดเกราะปราการศึกและศาสตราวุธที่ชิงสุยครอบครองนั้น มันคือสมบัติของโลกเท่านั้น ผู้ใดที่สามารถก้าวขึ้นสู่ระดับสูงสุดของปราณเทวกษัตริย์หากเกิดการต่อสู้กันในโลกเก้ามหาทวีปมันจะถูกเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่ก่อให้เกิดความหายนะ ดังนั้น ชิงสุยจึงยังเปรียบเสมือนผู้ที่เพิ่งก้าวขึ้นมาสู่ระดับนี้ และถูกเรียกได้ว่าเป็นระดับล่างที่สุดของเหล่าผู้ฝึกตนปราณเทวกษัตริย์ขั้นสูงสุด นอกจากนี้ในทุกมหาทวีปย่อมมีสมบัติที่ซุกซ่อนอยู่มากมาย บ้างก็ใช้เพื่อการจำกัดพื้นที่ของศัตรู บ้างก็ใช้เพื่อไล่ตามศัตรูซึ่งอาจคล้ายคลึงกับเคล็ดวิชาล่าสังหารของชิงสุย บ้งก็ใช้เพื่อเพิ่มพลังของตนจนถึงขีดสูงสุดชิงสุยนึกถึงก้าวพสุธาเอราวัณ หากสามารถฝึกฝนได้จนเชี่ยวชาญเคล็ดวิชานี้จะเป็นดั่งคือวิชาอันน่าเกรงขามที่ทุกคนต้องสะพรึงกลัวทุกๆกระบวนท่าสั่นสะเทือนได้ทั้งภูเขาผืนดินผืนน้ำและสวรรค์หลังจากที่เขาเพิ่มพลังได้สำเร็จ ชิงสุยก็เริ่มนึกถึงอดีตในตอนที่เขามีพลังสูงสุดเพียงแค่5 ล้านจินเขาคิดว่ามันมากพอแล้วจะสามารถท้าทายเหล่าจุดสูงสุดของผู้ฝึกตนปราณเทวกษัตริย์แต่มาในตอนนี้เขารู้ดีว่ามันเป็นเพียงความคิดที่ตลก เพียงชั่วครู่หนึ่งชิงสุยเองยังคงรู้สึกขุ่นเคืองในอารมณ์ ตอนนี้เขาใช้เวลาในการสงบสติชิงสุยเป็นเพียงคนที่แข็งแกร่งในมหาทวีปที่อ่อนแอที่สุด มหาทวีปเมคามรกต และเขารู้สึกไม่ค่อยเต็มใจอย่างยิ่งต้องการที่เขาสามารถรับมือได้กับเหล่าผู้ฝึกตนขั้นสูงสุดของปราณเทวกษัตริย์ ส่วนสำหรับเราอสูรกายเฒ่าที่อยู่ในหอคอยกระบี่ พวกเขาเชี่ยวชาญทางด้านเคล็ดวิชาต่างๆมามากกว่า100 ปี นั่นจึงเป็นจุดที่แสดงความน่ากลัวจนทำให้ผู้คนต้องหวาดกลัว ซึ่งอสูรกายเฒ่าเหล่านี้เป็นสิ่งที่ชิงสุยค่อนข้างกังวล หลังจากนั้น ชิงสุยยังคงกลับไปวาดเครื่องรางต่อ จากการล้มเหลวมากครั้งมันจึงทำให้ชิงสุยสามารถลดอัตราความไม่สำเร็จจนเกือบสำเร็จได้ทุกครั้ง ชิงสุยถอนหายใจและหยุดลง เครื่องรางแห่งสวรรค์อาจพิจารณาได้แล้วว่ามันสมบูรณ์ ชิงสุยรับรู้ได้ถึงความน่าเกรงขามของเครื่องรางสวรรค์ในทุกๆครั้ง และเขาก็คาดหวังกับมันมากชิงสุยทำความสะอาดผิวหนังสัตว์อสูรและเริ่มโคจรพลังเพื่อฝึกฝน ก้าวพสุธาเอราวัณและหมัดวานรปริสดาง เวลาภายในดินแดนหยกยุพราชอมตะเดินไปอย่างรวดเร็ว ชิงสุยยังคงริดเล่นประสิทธิภาพของมันได้อย่างสูงสุดตลอดเวลา ในวันที่สองเขาก็ออกเดินทางต่อเวลาล่วงเลยไปอย่างรวดเร็ว การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยความสงบ ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับความน่าเกรงขามของสัตว์อสูรที่พวกเขาใช้เดินทาง พวกมันแข็งแกร่งเทียบเท่ากับสัตว์อสูรที่อยู่ในระดับปราณเทวกษัตริย์ มันจึงทำให้ตลอดการเดินทางไร้ซึ่งความอันตราย หลังจากการเดินทางเกือบ1 เดือนผ่านไปเมืองที่คุ้นเคยเมืองทักษิณาก็ปรากฏขึ้นในระยะสายตาชิงสุย ข้ารู้สึกอยากกลับไปดูบ้านของข้าสักหน่อย ชางไห่หมิงเยี่ยกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล ได้เลยพวกเราจะไปด้วยกัน ชิงสุยกล่าวพร้อมกับรอยยิ้ม เขาคิดถึงการหนีเอาตัวรอดครั้งสุดท้าย ในตอนนั้น ถ้าหากเขาแข็งแกร่งเหมือนดั่งเช่นปัจจุบัน คู่สามีภรรยาชางไห่ก็คงจะไม่ตาย ทุกอย่างก็คงจะต้องเปลี่ยนไปสิ่งต่างๆบนโลกนี้ไม่อาจคาดเดาได้และคงไม่อาจให้มันเป็นไปดังตามปรารถนาได้ ชิงสุยมองเห็นความเบื่อหน่ายและเศร้าโศกบนใบหน้าของชางไห่หมิงเยี่ยขณะที่เธอมองดูเมืองทักษิณาสถานที่ที่เธอคุ้นเคย ห่าวหยุนลิ่วลี่เองก็รู้สึกไม่ดี เธอเกือบสูญเสียชีวิตทั้งชีวิตของเธอไปครั้งเมื่อเธออยู่ที่นี้ ชิงสุยเป็นคนที่ดึงเธอกลับออกมาจากความตาย เขาคว้าตัวเธอเอาไว้และไม่ยอมปล่อยมือแม้แต่น้อย เขาเป็นชายผู้ช่วยเหลือเธอไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจหรือทางด้านร่างกาย เขาคือชายคนเดียวที่ข้ารู้จัก แม้ว่าเขาจะกลายเป็นคนเลวในอนาคต แต่ข้าก็จะไม่มีวันทอดทิ้งเขาเด็ดขาด ห่าวหยุนลิ่วลี่บอกกับตัวเองในใจ ชิงสุยและหญิงสาวทั้งสองกระโดดลงจากแร้งอัศนีปีกทองคำและเดินทางเข้าไปยังเมืองทักษิณา ครั้งนี้พวกเขารู้สึกว่าทุกอย่างนั้นเปลี่ยนไป ข้าไม่ต้องการให้คนรอบข้างตัวข้าเต็มไปด้วยความเศร้า และข้าจะไม่มีวันทำให้ตัวข้าเองต้องเสียใจไปมากกว่านี้ ชิงสุยบอกกับตัวเอง ทั้งสามคนไม่ได้พูดอะไรขณะที่พวกเขาก้าวเข้าสู่คฤหาสน์ตระกูลชางไห่ และเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ชางไห่หมิงเยี่ยหลั่งน้ำตาด้วยความอาลัยอาวรณ์รำลึกถึงบิดามารดาพ่อแม่ที่เธอรักอย่างสุดซึ้งพวกเขาทั้งสองได้ล่วงลับไปเป็นเวลานานมากแล้ว ความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกของหัวใจที่แตกสลายขณะที่เธอก้าวเข้าสู่คฤหาสน์ที่เธอคุ้นเคยแต่มันกลับดูแตกต่างอย่างสิ้นเชิง มันจะดีมากกว่านี้ถ้าหากพ่อแม่ของเธอแต่ยังคงอยู่ บ่อยครั้งเด็กๆมักจะรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ตอบสนองความรักแก่พ่อแม่ที่ล่วงลับไป แต่พวกเขาก็ต้องหยุดลงขณะกำลังก้าวเข้าสู่บ้านตระกูลชางไห่ พวกเจ้าเป็นใคร หยุดเดี๋ยวนี้นี่คือราชฐานตระกูลหยาง ชายวัยกลางคนยืนอยู่หน้าประตูและกล่าวเสียงดัง สายตาของเขานั้นเล็กมากและจมูกของเขาก็มีขนาดใหญ่ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูต่ำและดูน่าตลกขบขัน ราชฐานตระกูลหยาง ชิงสุยเงยหน้าขึ้นมองเขายังคงจำสองคำที่ติดอยู่บนป้ายหน้าบ้าน ชางไห่ บัดนี้มันถูกเปลี่ยนเป็นคำว่า ราชฐานตระกูลหยาง ในเวลาเดียวกันชางไห่หมิงเยี่ยเองก็เงยหน้ามองไปดูที่ประตู ความโศกเศร้าในสายตาของเธอนั้นมองเห็นได้ชัดจนไม่อาจปกปิดได้ ถูกต้องนี่คือราชฐานตระกูลอย่างผู้ใดที่ไม่มีหน้าที่โปรดยืนรออยู่ข้างนอก ผู้อาวุโสของพวกเราไม่มีเวลาว่างพอที่จะมาพบกับเจ้า ชายหนุ่มกล่าวยังหญิงยโสขณะที่ค่อยๆเปิดตาดวงเล็กๆของเขามองดูหญิงสาวทั้งสองโดยที่แสดงออกถึงความคิดอันชั่วร้ายอย่างเห็นได้ชัด เสียงอึกกระทึกครึกโครม ปรากฏขึ้นมาพร้อมกับกระต่ายราชันทองคำอสูรที่อยู่บนหน้าอกของห่าวหยุนลิ่วลี่และพุ่งกระโจนไปที่ชายคนนั้นภายใต้คำสั่งผ่านสายตาของลิ่วลี่เจ้ากำลังขุดหลุมฝังศพตัวเอง ข้าสามารถบอกได้เลยว่าเจ้ามันไม่มีอะไรคู่ควรแม้แต่จะใช้สายตาอันต่ำช้ามองมาที่ตัวข้าห่าวหยุนลิ่วลี่กล่าวด้วยความโกรธสังหารพวกมันให้หมดชายที่อยู่เบื้องหน้าเอามือขึ้นมาปิดใบหน้า เลือดที่ไหลออกมาจากนิ้วมือที่แตกละเอียดค่อยๆไหลรินออกมาขณะที่เขายังคงนอนกลิ้งเกลือกอยู่บนพื้นและร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าคนทั้งสามคนไม่ได้ขยับแม้แต่น้อย เหล่าศัตรูมองดูชิงสุยและหญิงสาวทั้งสองด้วยความหวาดกลัวหนึ่งในชายที่ดูเยาว์วัยพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือพวกเจ้าเป็นใครกัน ผู้อาวุโสยังเป็นถึงผู้อาวุโสแห่งนิกายเทพกระบี่ที่อยู่ในเมืองทักษิณา เจ้าคงไม่กล้าแล้วสินะเพียงแค่ข้ามองค์ดูเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของเจ้าข้าก็รู้แล้วว่าพวกเจ้านั้นมาจากนิกายเทพกระบี่ สิ่งที่ข้าเกลียดมากที่สุดนั่นก็คือนิกายเทพกระบี่ถ้าหากเจ้ายังไม่อยากตายก็ต้องหลีกทางให้ข้าเดี๋ยวนี้ชิงสุยกล่าวออกมาแม้ภายใต้น้ำเสียงจะดูเป็นเสียงหัวเราะแต่ก็เต็มไปด้วยความเกลียดเช่นกัน ชิงสุยค่อยๆเดินไปที่บริเวณป้ายที่เขียนคำว่าราชฐานตระกูลหยางจากนั้นก็หยิบมันออกมาและบเด็กขยี้มันเป็นชิ้นๆก่อนจะโปรยลงบนพื้นสถานที่แห่งนี้เป็นดั่งสถานที่ที่ชางไห่หมิงเย่เคยเรียกว่าบ้าน ดอกไม้ต้นไม้ศาลาซุ้มต่างๆไม่เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อยเธอค่อยๆหลั่งน้ำตาหลังจากนั้นเธอก็เดินตรงไปยังจุดที่เธอได้ฝังศพพ่อและแม่เมื่อเธอเดินมาถึงมันเป็นดังความรู้สึกราวกับว่าเธอกำลังโดนฟ้าผ่า ทุกอย่างในตระกูลชางไห่ยังคงเหมือนเดิมแทบทั้งหมดแต่สุสานที่เธอได้สร้างขึ้นนั้นกลับหายไปชางไห่หมิงเยี่ยทิ้งตัวลงบนหัวเข่าน้ำตาของเธอยังคงไหลรินราวกับสายน้ำในตอนนี้ เปลวเพลิงที่ร้อนระอุในจิตใจของชิงสุยกำลังเดือดพล่านจะถึงที่สุดคนตายจะถูกฝังอย่างสงบเพื่อให้พวกเขาได้หลับอย่างสบายแต่เนื่องจากมีผู้คนที่กล้าบังอาจทำสิ่งเหล่านี้ ดูเหมือนว่าคงไม่มีเหตุผลอีกแล้วสำหรับนิกายเทพกระบี่ 555 ยอดเยี่ยมดูเหมือนว่าพวกเจ้ากำลังจะขุดหลุมฝังตัวเองสินะชายวัยกลางคนร้องตะโกนออกมาชิงสุยขมวดคิ้วและหันไปมองรอบๆเขามองเห็นชายชราสาม คนปรากฏขึ้นจากสถานที่ที่ห่างไกล คนเหล่านั้นกำลังพูดคุยบางสิ่งบางอย่างกัน โดยที่ชายชราตรงกลางนั้นมีคิ้วงอนโค้งยาวและดวงตาของเขานั่นแหลมคมดุจกระบี่ ทันทีที่ชิงสุยมองเห็นชายทั้งสามคนนี้ เขาก็รับรู้ได้เลยว่าชายชราทั้งสามคนเคยรู้จักกับปู่ของชิงหานยี่ ผู้ซึ่งเป็นผู้อาวุโสสูงสุดแห่งนิกายเทพกระบี่ ความขัดแย้งย่อมไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ชิงสุยรู้สึกไม่พึงพอใจกับชายชราทั้งสามคน คนและในตอนนี้เขากำลังถูกอารมณ์ความโกรธครอบงำ ชิงสุยขมวดคิ้วและถามชายชราทั้งสามคนว่า นามสกุลของพวกเจ้าคือหยางใช่หรือไม่ ถูกต้องข้าเอง สถานที่แห่งนี้คู่ควรให้เจ้ามาเหยียบย่ำอย่างนั้นหรือ หลังจากได้ยินคำตอบของชายที่อยู่ตรงกลาง ชิงสุยก็กระโดดขึ้นไปขวางหน้าเขาทันที คิ้วของชายชราขมวดเล็กน้อย เห็นได้ชัดเลยว่าชายหนุ่มคนนี้เต็มไปด้วยความบ้าดีเดือด หลังจากที่เขาได้ยินคำถามของชิงสุย เขาจึงมองไปที่ชิงสุยและตอบกลับมาพร้อมรอยยิ้มว่า ถูกต้อง เสียงคำพูดยังไม่ทันจบ ชิงสุยตอบสนองโดยการขับเคลื่อนกระบวนท่ารวดเร็วดุจสายฟ้าที่กำลังฟาด เขาปล่อยหมัดเข้าที่ปากของชายชราหนึ่งครั้งขาทั้งสองข้างของเขากระแทกเข้าไปที่บริเวณหัวเข่าของชายชรา เสียงร้องของกระดูกที่กำลังแตกสลายดังขึ้นขนาดที่ทุกคนได้ยินอย่างชัดเจน ชิงสุยทุบตีชายชราคนนั้นจนเขาต้องคุกเข่าลงบนพื้น และกรีดร้องด้วยความทุกข์ทรมานในขณะที่โลหิตสดสดไหลรินออกจากปากอีกสองคนที่เหลือ จ้องมองชิงสุยด้วยความหวาดกลัว การที่เห็นผู้อาวุโสที่สำคัญต้องบาดเจ็บมันสร้างความโกรธแค้นให้กับพวกเขาที่เหลือ แต่จะทำอย่างไรได้ ขนาดคนที่แข็งแกร่งระดับปราณเทวกษัตริย์ขั้นที่สี่ยังไม่มีโอกาสได้ตอบโต้เลยแม้แต่นิดเดียว ผู้อาวุโสสูงสุดของพวกเจ้าอยู่ที่ไหน ชิงสุยกล่าวอย่างนุ่มนวล พวกเขาไม่ได้ตอบคำตอบใดๆ ทำได้เพียงแค่มองหน้ากันและกระพริบตาอย่างดิ้นรนราวกับกำลังตกลงบางสิ่งบางอย่าง แต่ชิงสุยเองก็ดูเหมือนจะเข้าใจบางสิ่งบางอย่างเช่นกัน ท่านปู่ของข้าถูกพวกมันกักขังเอาไว้ เสียงที่ฟังดูน่าตกตะลึงแต่กลับเต็มไปด้วยความน่าสนใจ เมื่อได้ยินเสียงนี้ชิงสุยก็ช่วยไม่ได้ ก่อนที่เขาจะรู้สึกตกใจมันเป็นน้ำเสียงที่แสนคุ้นเคย เขาหันหน้ากลับไปและเห็นหญิงสาวโฉมงามที่มีดวงตาดุจดอกเหมย ชิงหานยี่ ผู้อาวุโสหัวผู้อาวุโสหยางผู้อาวุโสซูพวกเจ้าทั้งสามไม่เคยเคารพปู่ของข้า อีกทั้งพวกเรายังกล้าวางแผนหลอกลวงปู่ของข้าอีก พวกเจ้าวางแผนสังหารข้าถ้าหากข้าไม่ได้ผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งช่วยข้าเอาไว้ ข้าเองก็คงจะต้องตายไปนานแล้วพูดออกมาสิเจ้าคงไม่คิดสินะว่าวันนี้จะมาถึงชิงหานยี่เดินอย่างช้าๆดวงตาที่งดงามของเธอเต็มไปด้วยความโกรธขณะที่มองไปยังชายชราทั้งสาม ทันใดนั้นผู้อาวุโสหัวและผู้อาวุโสซูก็พุ่งกระโดดไปทางชิงหานยี่ โดยหวังว่าเขาจะจับชิงหานยี่มาเป็นตัวประกันข่มขู่ชิงสุย ซึ่งนี่อาจเป็นวิธีทางออกเพียงอย่างเดียว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ